ตั้งใจฟัง เกิดความปิติเกิดความอัศจรรย์ขึ้นมา พอเทศน์จบก็เข้ามากราบ เข้ามากราบเรียนหลวงปู่ ว่าโอ้ยอัศจรรย์ อัศจรรย์รู้แล้วว่ารู้แล้วเห็นแล้ว รู้แล้วเห็นแล้ว เข้าใจแล้วศาสนานะ นี่เรียกว่า ดวงตาเห็นธรรมมันต่อไป หลวงปู่ก็ได้ประกาศแล้วประกาศอีก ทั้งคุณแม่เพิ่นว่าแม่นบ่น้อจะฟ้าวเว้า <laughs> แม่นคันถึงขั้นนี้แล้วต้องแม่นละว่าซั่นนะ เพิ่นยังบ่เช้าก็มากราบเรียนหลวงปู่อีกว่า เว้ากับกุหลาบแล้วตกลงกันแล้วว่า เราจะต้อง เริ่ม รักษาศีลอุโบสถตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตกลงกันแล้วหลวงปู่จำได้หมดเด้ความเว้า หลวงปู่บ่ลืมจักคำเด้ คือสัจจะ แล้วหลวงปู่เป็นห่วงบัดนี้ เพราะว่าเราก็ถิ่มแม่นบ่ล่ะ ถิ่มมันก็เสื่อมเด้ มันเกิดขึ้นแล้ว เอาบ่ทันก็เสื่อมไปเลยวันต่อไป ธรรมนี่ มันเป็นของละเอียดเอาทันก็ทัน เอาบ่ทันมันผ่านไปแล้วผ่านเลยเด้ ผ่านไปเลยแล้วบ่เคยพ้อเลยวันต่อไป ห่วงแต่โลกอย่างเดียว ถูกโลกเขาครอบงำถูกกิเลสเขาครอบงำ สิ่งที่เฮารู้เฮาเห็นนั่นหายไปเลย บ่มีความยินดีเลยวันต่อไป มานี่ ผลในบัดมันสิออกผลในบัด ผลที่เฮา ไร้สัจจะ ผลที่เฮาสิได้ไร้สัจจะ มันสิออกผล ถ้าบ่มา ทำขึ้นบ่มาแก้ขึ้นมันสิออกผล ผลนี่คือทุกข์สิเข้า สู่ครอบครัวเฮา สิเข้าสู่หน้าที่การงานเฮาว่าแต่ไป เฮ็ดจั่งใดพอได้มันก็บ่ได้มันหนักเป็นแห้งคาบมากกาคาบหนี นี่เรียกว่ากรรมมันออกผลนั่นต่อไป ล้มลุกคลุกคลานเฮ็ดแทบล้มแทบตาย แต่ก่อนคือบ่เป็นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะแต่ก่อนคือบ่เป็นจั่งซี้บัดนี้มันคือเป็นจั่งซี้ไง บ่พอเจ็บก็เป็นบ่พอเจ็บก็เจ็บบ่พอไข้ก็ไข้ นี่เรียกว่ากรรมมันออกผลวันต่อไป หลวงปู่เป็นห่วงตรงนี้เด้ บ่ว่าหลวงปู่อยากได้อิหยังนำเด้ หลวงปู่บ่อยากได้อิหยังนำผู้ใดมีแต่เมตตา อยากให้ ลูกให้เต้าเจริญเจริญ ทั้งโลกทั้งธรรม นั่นล่ะเจริญควบคู่กันไปทั้งโลกทั้งธรรม คือความเมตตาหลวงปู่ตัวหลวงปู่บ่อยากได้อิหยังนำเด้ มีแต่เมตตา เป็นห่วงมันต่อไป เป็นห่วงความเสื่อมมันจะเกิดขึ้น ออกผล ถ้ามันออกผลมันแก้บ่ได้เลยเด้ แก้บ่ได้ทำคืนบ่ได้แต่ต้องรับกรรมนั่นไปตลอดไปเลยว่าตอนนั้นน่ะ สิ่งที่หลวงปู่เป็นห่วง จึงสั่งคุณแม่เพิ่น โทรไปหาลูกแหน่โทรไปเตือนเขาแหน่ เขา ได้สติ ซากความยาก มันก็แล้วบ่เป็นซากความเมื่อยมันก็แล้วบ่เป็นนั่นล่ะ ต้องจัดเวลาสรรเวลา มันก็ผ่านไปได้ ความยากความเมื่อยนั่นคือกิเลสมันเถาะ ความอ่อนแอความยากความเมื่อยนี่คือทางกิเลส ความอดทนความเข้มแข็งนี่นั่นคือธรรม ฝ่าฟันไปได้เลยเนาะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ยากก็เป็นง่ายนั่นล่ะ เมื่อยก็เป็นมีพลังขึ้นมา แล้วพลังธรรมซอยเฮาพุ่นเนาะ เมื่อยๆอย่างช่วงก็สิเป็นไข้เป็นหนาวคันเนื้อคันตัวนี่ ตั้งหน้าขึ้นมาวัดหายเลยว่าแต่ไปอาการ นั่นคือพลังธรรมว่าแต่ไป เมื่อยมื้อนี้โอ้ยคือสิบ่ไหวดอกมันว่าแต่ต้องเข้มแข็งมา เป็นก็ได้ก็ไปวะ อยู่บ้านครับ เป็นก็มันสิเป็นไปวัดก็เป็นก็มันสิเป็นแม่นบ่ล่ะ นี่แหละว่าความเข้มแข็ง ผ่านต้นนี้มาได้สบายเลยว่าแต่ไป อาการนั้นหายไปเลย นั่นล่ะอาการเมื่อยอาการคันเนื้อคันตัว มันก็ว่าสิเป็นไข้เป็นหนาวน่ะหายไปเลย นี่คือความเข้มแข็งเอาชนะกิเลสได้ มันเป็นกิเลสมาร กิเลสมารนะสังขารมารกิเลสมาร มันมัดเฮาไว้ มัดเฮาไว้บ่อยากให้เฮาขึ้นมาปฏิบัติธรรม เพราะหยังก็เพราะเขากลัวสิบ่มีที่เกาะ สิบ่มีหมู่ว่าจะไป กิเลสนี่ภพชาตินี่ว่าเถาะ เฮาสิสลัดออกเขาก็จังเกาะเหนียวแน่นเลยว่าแต่ไว้แล้วปั๊มแล้วก็โอ้ย เมื่อยแฮงแท้นอมันก็ยังส่ง วินวินเวียนเวียนมันก็ว่าไปแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะ คือกิเลสมาร สังขารมารเขาปั๊มว่าเนาะ ถ้าเข้มแข็งชนะได้ผ่านได้ผ่านได้เที่ยนี้เที่ยหน้าก็ผ่านได้เที่ยรุ่นก็ผ่านได้ ผ่านได้ตลอดเลยวันไม่มีคำว่ายาก ไม่มี มีแต่สะดวกสบาย นั่นล่ะธรรมจะอำนวยความสะดวกให้เราสะดวกสบาย ไปตลอดเลยนี่ว่ามันเจริญแล้วอันต่อไปนั่นล่ะ ทำเข้าสู่จิตสู่ใจแท้ๆแล้วโอ้ยมีแต่ความ สุขความสบาย ตั้งหน้าหันหน้าขึ้นมาวัดนี่สุขใจแล้ววันเนาะ นั่นล่ะ คือพลังธรรม ให้เข้าใจ หลวงปู่เป็นห่วงนี่แหละเป็นห่วงจุดนี่แหละ จึงได้สั่งแล้วสั่งอีก สั่งกับคุณแม่ซี่เพิ่น เขาก็ว่าเขาเมื่อยเขาก็ว่าเขายากเอาเขาเมื่อยอยู่หั่นซั่นดอก เดี๋ยวสิเมื่อยหนักกว่าเก่า เดี๋ยวสิยากหนักกว่าเก่า มันออกผลนี่ แก้บ่ได้เด้หลวงปู่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ ซ้ำมันบ่ทันได้ออกผลให้รีบแก้ ให้รีบแก้รีบทำคืนนะ มันก็ เจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้น <coughs> เข้าใจ หลวงปู่มีแต่เมตตาเด้ เมตตานะ คนดี <coughs> เมตตาคนดี บ่ว่าคนดีคนเลวหลวงปู่ก็เมตตาคือกันล่ะ แต่ผู้พอสิได้มี สติปัญญาดวงตาเห็นธรรมหลวงปู่ก็ เน้นหนักนะ ผู้ที่จูงง่ายล้างง่าย นะ มันก็บ่เหนื่อยเปล่าบ่เสียเวลาเปล่า หรือว่า อุปมาคือ ต้นไม้มันเกลี้ยงแล้ว ก็บ่ได้ถากได้เหลามากเกินไปก็สะอาด ก็สะอาดหมดจดขึ้นมาคือต้นไม้ต้นมัน สะอาดอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่าถากหน่อยนึง ก็เกลี้ยงก็เก่าแล้วนะอุปมาว่าไป เรียกว่าผู้มีนิสัย มันต่างกัน ผู้บ่มีนิสัยก็หนาปานขอนยุงขอนยาง ถากทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ ละเอียด ถากทั้งวันทั้งคืนก็บ่ถึงใจถึงแก่น <laughs> มันหนา ก็เหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งเสียเวลานั่นล่ะ มัน มีหลายประเภท มีหลายประเภทภูมิจิต ภูมิธรรมไม่เสมอกันนะ ผู้มีนิสัยก็ง่าย ส่วนผู้บ่ทันมีนิสัยมาฝึก มาจับจูดรถก็ยากอยู่นะ เพราะบ่มีของเก่า อย่าง สร้างแย่หลวงปู่ว่าเพิ่นมีของเก่า เพิ่นมีของเก่าแต่ครั้งพุทธกาลเป็นจั่งซี้แหละ เพิ่นมีของเก่าพอมาได้ยินเสียงธรรมแล้วนี่ รู้ตามเห็นตามรู้ตามเห็นตามหายสงสัยไปเลยว่าแต่นั่น ว่าเพิ่นมีของเก่าหั่นดอก จิตเพิ่นก็ยังเข้าถึงพระโสดาบันไปเลยนะ นั่นล่ะ ด้วยความตั้งใจเอาใจใส่ ซุมื้อนี่ก็มีคือกัน พระอริยะ มีคือกันบ่ว่าบ่มี เป็นแต่เพียงว่าเฮาบ่เข้าใจซื่อเฮาจึงบ่ได้สนใจบ่ได้ตั้งใจ แต่ครั้งพุทธกาลกับปัจจุบันนี้ อันเดียวกัน ธรรมอันเดียวกันกิเลสอันเดียวกัน มรรคผลนิพพานอันเดียวกัน บ่ได้เป็นคนละอย่างเลยว่าดอก เป็นแต่เพียงว่าเฮานี่บ่สนใจบ่เข้าใจนั่นล่ะ ว่าแต่โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ดอกมัน ลางเทื่อก็ว่าบ่มีดอกมรรคผลนิพพาน มันสูญไปตั้งแต่พร้อมพระพุทธเจ้า ไปนิพพานก็ว่า นั่นล่ะ คือความบ่เข้าใจ ความบ่เข้าถึงความบ่เข้าใจก็ เดาไปซั่นล่ะ ด้นเดาไปตามกิเลส แต่ความเป็นจริงแล้วยังคงเส้นคงวาคือเก่า มรรคผลนิพพานพระโสดาบันพระ สกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ยังคงเส้นคงวาเบิด เพิ่นพอจิตใจคนเนี่ยมัน หนามันมืด มันก็จังเสื่อมจากคุณธรรมจากศีลธรรม ไปเมามัวแต่นำโลกไปเมามัวแต่นำวัตถุ ไปเมามัวแต่นำทรัพย์สมบัติภายนอก ไปมัวเมาแต่นำสิ่งเสียวไปนำบ่ได้ นั่นล่ะ ก็บ่ว่าประมาท ทรัพย์ภายนอก ก็เป็นเครื่องอาศัย คันบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้ อันนี้เพิ่นพูดเรื่องปัญญาวันต่อไป เพิ่นพูดเรื่องปัญญาคันบ่เฮ็ดบ่หาบ่ขยันก็บ่พอปากบ่พอท้อง เพิ่นก็บ่ได้ห้าม บ่ได้ห้ามการประกอบอาชีพทำมาหากิน การหาทรัพย์ภายนอก เพิ่นก็บ่ได้ห้ามนั่นล่ะคนขยันก็ยิ่งรวยมากทรัพย์ภายนอก ขยันอดออมก็ยิ่งรวยมากนั่นล่ะ แต่ แบ่งเวลาให้มันเป็น แบ่งเวลาให้มันเป็น คือแบ่งเวลาเนี่ย เวลา หาทรัพย์ภายนอก แต่ก็เวลาหาทรัพย์ภายใน เฮามาปฏิบัติบ่ได้ทุกมื้อเฮาก็เอา7มื้อเที่ยนึงนั่นล่ะ คือเฮาแบ่งเวลาวันเถาะ เฮามาทุกมื้อบ่ได้ มาทุกมื้อก็ขาดรายได้ ขาดการทำมาหากิน นั่นล่ะ สำหรับ ฆราวาส สำหรับชาวบ้านก็ต้องประกอบอาชีพ ทำมาหากิน แต่เฮาแบ่งเวลาพอถึง วันอุโบสถจังวันนี้ล่ะ จัง วันนี้เป็นวันอุโบสถ8ค่ำ15ค่ำนี่เฮาเตรียมตัวไว้เลยว่าเถาะ มีงานอะไรเร่งด่วนงานใดสิเสียหายนะ งานใดรีบด่วนงานใดสิเสียหายเฮาก็รีบซะตั้งแต่เมื่อวานนี่แม่นบ่ล่ะ รีบเฮ็ดรีบทำ ให้มันสำเร็จลุล่วงไปหรือว่าเบาบางไป เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิเป็นวันอุโบสถจังซี่นะนี่เรียกว่าเราสรรเวลา เราจัดสรรเวลาเอาสมบัติภายใน นั่นล่ะควบคู่กันไปมันก็บ่เสียหายเด้ มื้อเดียว หยุดมื้อเดียวมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง แล้ว อานิสงส์มันมาก แค่มื้อหนึ่งคืนหนึ่งนี่คือศีลอุโบสถนั่นไป แค่เฮามา เจตนาวิรัติเอาอุโบสถมื้อหนึ่งคืนหนึ่งนี่ อานิสงส์มันมาก พอเฮาครบมื้อหนึ่งคืนหนึ่งแล้วออกไป ประกอบอาชีพ ปฏิบัติหน้าที่เฮาแต่ละหน้าที่ การงานเฮานั่นสิเจริญขึ้นวันต่อไป เจริญทวีคูณเหมือนกับว่าบ่ได้หยุดเลยล่ะ รายได้นั่นนะ สิหลั่งมาเทมาเหมือนกับว่าเฮาบ่ได้หยุดจักมื้อเลยนะ นั่นล่ะคือผลวันต่อไป อันนี้ มันได้ผลมาแล้วผู้เพิ่นปฏิบัติ ผู้เพิ่นปฏิบัติแท้ได้ผลมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่งอะล่ะครอบครัวนึง เพิ่นเป็นหลานของอันหลวงปู่ พรหมหลวงปู่พรหมบอนพรหมนี่เด้ พรหมเพิ่นละธาตุขันธ์ไปนิพพานแล้ว เพิ่น สอนหลานเพิ่น เพิ่นสอนหลานเพิ่นให้แบ่งเวลาให้มันเป็นนั่นล่ะ แบ่งเวลาให้มันเป็นหลานเพิ่นเป็น พ่อค้า ร้านขายยาก่อนเข้าไป ขายร้านขายยา อยู่ศรีบุญเรืองนี่ล่ะ พอฮอดวัน อุโบสถมาปุ๊บเพิ่นสิปิดร้านเลยนะติดหน้าร้านไว้ติดไอ้ป้ายไว้ หยุด1วันหยุดวันพระทุกวันพระนะเพิ่นสิติดไว้ มาปฏิบัติธรรมมื้อนึงคืนนึงแล้วก็ กลับไป พอกลับไปนี่ลูกค้านี่เต็มหน้าร้าน ร้านอื่นมีอยู่แต่เขาบ่ไป เพราะว่าบุญนั่นล่ะ บุญธรรมจัดสรรเปิดออกแล้ว ฮอดบ่ได้กินของเขาง่าย <laughs> ขายของ หรือว่าชดเชย เวลาที่มันเฮาทิ้งไปมื้อนึงอะนะ เอาแค่มื้อเดียวเช้าเดียวเนี่ยเกินเลยวันต่อไป นั่นล่ะ คืออานิสงส์ อันนี้มีมาแล้ววันเถาะ ในปัจจุบันนี่เด้บ่แม่นว่าตั้งแต่ครั้งพุทธกาลในปัจจุบันนี่ล่ะ แล้วผู้ปฏิบัติแท้ เป็นจั่งซั้น เฮ็ดบ่พอได้ก็ได้ เพราะลูกค้า ก็บ่หนีไปไสก็ท่าเฮาอยู่หั่นล่ะ ยังสร้างแอร์นั่นบ่ วันพระหยุดเด้อบอกเขาแม่นบ่ ที่แรกมันก็ยากอยู่ล่ะพอมัน ต่อไป มันเคยชินแล้วลูกค้าเฮาเข้าใจแล้ว เขาก็เข้าใจกันว่าเฮาทำความเข้าใจโอ้ วันพระเพิ่นบ่เฮ็ดเวียกตัวแม่นบ่ล่ะ วันพระเพิ่นบ่เฮ็ดเวียกตัวเพิ่นไปปฏิบัติธรรมตัว คือเฮาทำความเข้าใจแล้วเขาก็สิเข้าใจบัดนี้ เขาก็สิบ่คุมเฮาคือวันนั้นวันเถาะ นั่นล่ะ พอ สิ้นวันพระไปแล้วสิ้นวันอุโบสถไปแล้ว เฮาก็ออกไปโอ้ยงานล้นหลามเฮ็ดบ่ทันตีแต่มันหลายโพด นั่นคืออานิสงส์มันแต่ไปอีหลีเด้ บ่หลวงปู่แกล้งเว้าแม่นอีหลีเด้ แต่เฮาคอยเฮ็ดจริงทำจริงนั่นล่ะ เฮ็ดจริงทำจริง ว่าบ่เชื่อถามป๋าวิไสเบิ่งเรานั่งอยู่ ถามเราเพียง แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยดึงขาเต่าก็ยังง่ายกว่าเด้นี่ ดึงขาเต่าก็ยังง่ายกว่าเด้แต่ก่อน พอมาปฏิบัติแล้วมันได้ผลซะแล้วเห็นทันตา เฮ็ดบ่พอได้ก็ได้ มันหักหลังมาหลังมาไหลมา ถามเราเพียงนี่ เฮ็ดบ่พอได้ก็ได้ นั่นล่ะ มันหักเป็น ด้วยอานิสงส์ของบุญกุศลนี่ล่ะ ขอให้เฮามีศรัทธามีความเชื่อจริงๆได้ผลจริงๆ ถามป๋าวิไสเบิ่งถามคุณแขกเบิ่ง แขกสองแขกแขกหนึ่งบนแขกสอง แขกขอนแก่นแขกหนึ่ง แขกสกลแขกสอง <laughs> มีสองแขก ที่ว่าพวก ลูกๆที่มาปฏิบัติธรรม ได้ผลเห็นผลน่ะนะ เอาล่ะ บ่มีคำว่ายาก มันหักเปลี่ยนไปวันต่อไปนั่นล่ะ ความยากจะว่าหายไปไส กลับเป็นง่ายกลับเป็นสะดวกกลับไปก็โอ้ยล้นหลามรับบ่ไหวงาน แต่กี้ก็ย้านแต่ขาดรายได้ ไปมื้อนึงก็เสียรายได้มื้อนึงตัวกินว่ากิเลสเป็นวานบ่ ไปเฮ็ดหยัง ไปยามใดก็ได้ตัวไปวัด กิเลสมันค้านเนาะตัว ไปยามใดก็ได้ตัวไปมื้อนึงก็เสียรายได้มื้อนึง ก็เสียมันซะแล้วแม่นบ่ เพราะว่าเฮานี่อ่อนแอก็เสียมันซะแล้ว เสียก็เฮ็ดตามมัน เฮ็ดตามมันก็จมไปเรื่อยๆมันต่อไปเศร้าหมองไปเรื่อยๆยากไปเรื่อยๆบ่มีคำว่าง่ายยากไปหน้า เพราะเสียกิเลส แต่ถ้าเข้มแข็งโอ้กูบ่เชื่อมึงดอกกูเฮ็ดมานี่มันจัก ภพจักชาติแล้ว เนี่ยมึงหลอกกูอยู่นี่มึงตั๋วกูอยู่นี่จักภพจักชาติแล้ว กูจะไหนมาเป็นทุกข์เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่คือธรรมมันจะไปตัดเลย นะ จะได้ก็ต้องไปละกูจะไปบำเพ็ญภาวนามื้อนึงคืนนึง ถ้ากูอยู่นี่เด้อ ทำความเข้าใจกับกิเลสนะ มาได้สบาย มาก็มีแต่ความสุขซะแล้วแม่นบ่ปิติสุข กลับไปก็ร่าเริง โอ้ยงานรอเต็มอยู่ ว่าแต่เปิดร้านออก ตั้งไหลเข้ามาโลดนั่นล่ะ เนี่ย เห็นอยู่นี่ ปัจจุบันซุมื้อนี่ล่ะ ถามป๋าวิไสผมว่าบ่เชื่อ ธรรมะจัดสรรเห็นบ่ หลวงปู่ก็บ่เคยได้ยินจักเที่ยเนาะลงทุนน้อยได้กำไรหลาย ลงทุน 5,000 ได้กำไรเท่าใด 200,000 บ่
ครับผม
โอ้ยอิหยังบุญกระดอกกระเดี่ยเด้ นั่นล่ะบุญหลวงปู่ว่านั่นล่ะบุญว่าซั่นน่ะนั่นล่ะโตบุญ บ่เคยพ้อเพิ่นว่าบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น ไปซื้อของห้างมา 5,000 เขามาให้ 200,000 โลด บุญมันเป็นซั่นล่ะ เรียกว่าทวีคูณ เอาไป ห่วงแต่สิเสียมื้อหนึ่ง เศร้ามื้อหนึ่งก็เสียมื้อหนึ่งเพราะว่า นั่นล่ะ เอาไปเสียกิเลสฉะนั้นจะเสียมันกิเลส ให้เสียธรรม นะ
ครับสาธุหลวงปู่
หลวงปู่ว่า คนมีนิสัย โอ้ก็พวกคุณแม่เพิ่นนี่เรามีนิสัยอยู่เด้ซั่นเนาะ เป็นแต่เพียงว่าเขายังบ่ได้ถึงซื่อๆ เขายังบ่ถึงศาสนาซื่อ คันเพิ่นได้เข้ามาสู่ศาสนาแล้วดีบ่ดีไปก่อนหมู่เฮาพุ่นเด้ ภูมิธรรมเพิ่นว่าน่ะไป สิไปไกลไปสูงกว่าพวกเฮาพุ่นเด้ซั่นเนาะ เอาละเอาละเข้าใจ
เข้าใจครับสาธุหลวงปู่
ชำระโทษนักโทษมาต้องชำระ นักโทษแม่ไปในนักโทษแม่ เป็นนำนักโทษแม่บ่
บ่เจ้าค่ะ
อย่าไปเถอะป๋าติบัดรุ่นจังไปป๋า
บ่ได้ว่าจั่งซั้นเจ้าค่ะหลวงปู่
มื้อนี้คือส่งเวแต่บ่ป๋าจะไปเถอะติ ชำระให้แล้วเข้าใจเด้อ หลวงปู่บ่อยากได้อิหยังนำเด้บ่อยากได้อิหยังนำมีแต่เมตตา อยากให้พวกเฮามีความสุขความเจริญ ให้มีทั้งทรัพย์ภายนอกก็มีทั้งทรัพย์ภายใน นั่นล่ะ สมบัติภายนอกก็พอ อาศัย สมบัติภายในก็ให้มันได้พออาศัย ให้มันได้ทั้งภายนอกภายใน มันจะบ่เสียชาติเกิดยังบ่เสียชาติเกิด เฮาเบิ่งโลกเขาจั่งซั้นล่ะเห็นบ่หา ตากตำลำบากแทบล้มแทบตายกะบ่พออยู่พอกินคือกัน เพราะเขาขาด หลักธรรมนี่ล่ะ ขาดหลักธรรมมีแต่ความโลภหาจั่งใดก็บ่ได้บ่พอ กลางคืนก็บ่ได้อยู่กลางเว็นก็บ่ได้อยู่เพราะนั้นก็บ่พอกินบ่พออยู่ เพราะเขาขาดหลักธรรมนี่ล่ะ ขาดหลักใจขาดหลักธรรม เอ้าเป็นงานอิสระ พ่อค้าแม่ค้านายช่าง เป็นอิสระบ่คือ